ข่าวนี้นะครับผมบอกได้เลยเชื่อว่าเป็นการไต่ระดับราคา เพื่อจะให้ Dogecoin ไปถึง 1 ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอน มันเกิดอะไรขึ้นทำไม เรื่องของ งานเทศกาลนะครับของ Dogecoin เนี่ยในวันที่ 9 ตุลาคมนะครับเป็นที่รวมของแฟนพันธุ์แท้เป็นไปได้เหมือนกันที่มันจะเป็นอีก step หนึ่งที่จะทำให้คนรู้จักว่า Dogecoin จะ go to the moon แน่นอนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจาก Dogecoin นะครับก็ เริ่มเป็นกระแสไวรัลนะครับของบรรดาแฟนพันธุ์แท้นะครับ ก็เริ่มมีการจัดงาน Dogecoin ในวันที่ 9 ตุลานี้นะครับ แรงบันดาลใจจริงๆอ่ะเขาได้มาจาก Elon Musk นะครับที่เป็นคนปลุกกระแสนี้ขึ้นมานะครับ Elon Musk เคยพูดไว้ประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ว่าอยากให้มันมีการจัดงานไอ้ Doge Festival นะครับ Doge Fest เนี่ยนะครับเพื่อจะทำให้ เกิดมีศิลปิน มีงาน festival ใหญ่ๆนะครับ มีพิธีกร มีดารารับเชิญใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาด้วยในงานนะครับ แล้วก็คนต่างๆเนี่ย ก็จะมีการ ใช้นะครับ Dogecoin ในการชำระเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วค่า ของไอ้เครื่องใช้อะไรพวกนี้นะครับ ในงานนะครับ ฉะนั้นงานนี้จะเกิดอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่า ไอ้ Doge Fest เนี่ยมันเป็นแค่โปรเจกต์ที่ Elon Musk คิดเอาไว้นะครับ แต่ว่ามันมีสาวกนะครับไปทำครับ เพื่อจะจัดให้งานเนี่ยมันเป็นงานแบบสนุกนะครับ และทำให้คนรู้จักเกี่ยวกับ Dogecoin มากขึ้น ให้ความรู้นะครับ และสามารถที่จะให้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยเข้าไปในงานของ Dogecoin ได้ เนื่องจาก Elon Musk นั่นแหละ ฉะนั้นในเนื้อข่าวเนี่ยเป็นอย่างไรเราต้องไปติดตามชม ในตัวนี้ด้วยกันนะครับ ฉะนั้นในตัวงานเนี่ยเขาบอกว่าจะจัดวันที่ 9 นะครับ ตุลาคมนะครับ จากข่าวเนี่ยเขาบอกว่าจะมี ปาร์ตี้นะครับ เขาจะใช้ชื่อธีมนี้ว่า Doge Palooza นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วย จะเป็นงาน Dogecoin ระดับแรกครั้งโลกนะครับ ที่เคยมีมาเป็นงานจัด กำหนดขึ้นใน 9 ตุลาคมนะครับ และตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะมีการจัดจริงๆนะครับ โดยมีการเชิญ ดิโอเน่ วอร์วิกนะครับ นักร้องชื่อดังชาวอเมริกันเข้ามาร่วมงาน นักดนตรีชาวอเมริกันชื่อ ดามอนนะครับ อิลลอนะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วย เป็นนักแต่งเพลงนะครับของชอลฟลาเวอร์นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ผู้จัดงานมีไอเดียที่จะเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่จัดชุมนุมนะครับ หรือว่าสถานที่ไปยังเมืองต่างๆนะครับ คือไปมันทุกเมืองเลยทั่วโลกนะครับ และเปิดกว้างต่อสาธารณชน ในการระดมความคิดนะครับและจะรวมความบันเทิงจากศิลปินทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติเข้ามาไว้ในงานนี้อีกด้วยนะครับ งานดังกล่าวจะเป็นสถานที่สำหรับชุมชนคริปโตนะครับที่จะมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง Doge นะครับซึ่งทางเว็บกล่าวว่า Do only good every day นะครับที่ย่อมาจากคำว่า Doge นั่นแหละนะครับในอักษรแต่ละตัว นอกจากนี้จะมีสินค้า Doge นะครับขายในงานเทศกาลอีกด้วยและจะเป็นสนามเด็กเล่นและงานด้านการศึกษานะครับ ซึ่งผู้ร่วมเขาสนใจนะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Dogecoin และจะได้ใช้เหรียญ Doge นะครับในการจับจ่ายซื้อขายในใช้ในงานจริงๆนะครับดังนั้น Dogecoin ตอนนี้นะครับราคาในตลาดนะก็มีประมาณ 3.6 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับทำให้เป็นหนึ่งในคริปโตเคอเรนซีที่มีค่ามากที่สุดตลอดกาล ดังนั้น Doge นะครับในงานนี้ จริงๆอ่ะผมอ่านจากประเด็นหลักนะครับ point ของมันอ่ะมันเป็นเรื่องของการ ทำให้ Doge เนี่ย เป็นเหรียญนะครับที่มีการจับจ่ายใช้สอยนั่นเองคือทำให้แฟนคลับหรือคนที่คุ้นเคยนะครับจะใช้งานเนี้ยเพื่อเข้าใจว่า ถ้าท่านจะอยากจะ ชำระสินค้าเนี่ยท่านต้องใช้ Doge ยังไงบ้างนะครับฉะนั้นในงานเนี้ย มันเป็นจุดประสงค์หลักที่จะทำให้ Doge ไปถึง1ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านคิดว่าในปีนี้ Doge จะไปถึง1ดอลลาร์ได้หรือไม่ถ้าไปได้กด1นะครับไปไม่ได้กด2สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับและ สำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ และสุดท้ายนะครับเรามี4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในช่วงนี้ Dogecoin เนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันที่จะไปถึง1ดอลลาร์ทำไมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ สิ่งแรกที่ผมเชื่อนะครับตอนนี้ Elon Musk เนี่ยพลิกนะครับใช้สื่อโซเชียลมีเดียแบบอื่นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ราคามันขึ้นเขาใช้ตัวเขานะครับเพื่อจะทำให้ Doge เนี่ยมันปัดราคาขึ้น แต่เนื่องจากว่า Elon Musk ตอนนี้ติดเรื่องของ ไอ้ บิตคอยอยู่นะครับทำให้ชุมชนคริปโตเคอเรนซีเลิกศรัทธาเขานะครับว่าทำไมเขาไม่รับบิตคอยสักทีนะครับนี่แหละครับเป็นเหตุที่ทำให้ ในช่วงประมาณ2เดือนที่ผ่านมาพยายามบิว Doge ยังไง Doge ก็ไม่ขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือราคาบิตคอยร่วงด้วยนะครับรวมถึง Dogecoin เนี่ยมันเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่พอจะทำกำไรให้กับนักลงทุนบางกลุ่มได้นะครับเห็นไหมครับสังเกตว่า Dogecoin พอ มี การทวิตของ Elon Musk เมื่อไหร่ราคามันจะขยับขึ้นมานิดนึง เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ต่างก็เทขายนะครับ ขายเท่าไหร่ก็ขายไปนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันไม่ได้ up ขึ้น พอนานเข้านานเข้านะครับ กลายเป็นทวิตของ Elon Musk เนี่ยก็ไม่ได้ดันราคา Dogecoin ขึ้นทันทีนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเบื้องหลังเนี่ยน่าจะเป็น Elon Musk แหละนะครับ ที่ ใช้ข่าวเหล่านี้อยู่เบื้องหลัง เพื่อจะกระตุ้นให้คนมีการ ซื้อมีการขายนะครับ มีการเทรด ในตัว Dogecoin จริงๆนะครับ และตอนนี้ Dogecoin ก็ยังราคาที่แข็งแกร่งอยู่มากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 9 บาท นะครับ ไม่ร่วงไม่หล่นเลยนะครับ พอขึ้นมา 8 บาทเนี่ยไม่ร่วงเลย ฉะนั้นผมบอกได้เลยนะว่าตอนนี้ Doge นะครับก็เริ่มเปลี่ยนแนวคิดและวิธีแล้วแหละนะครับ ที่จะ ค่อยๆไต่ราคาขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะใช้เรื่องของอีเวนต์ เกม หรือว่าแนว business ต่างๆนะครับ ที่จะให้ Doge เนี่ยมีความน่าเชื่อถือขึ้น มากกว่าแต่ก่อน และผมก็เห็นด้วยนะครับที่ ถ้า Doge เนี่ย มันจะราคาขึ้น มันจะไม่ขึ้นเพราะคนคนเดียวอีกต่อไปนะครับ แต่มันจะขึ้นเพราะคนเชื่อมั่น ใน Dogecoin มากกว่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าช่องของเรานะครับ จะ ทำให้ท่านเนี่ย มูลไปด้วยกันนะ เราขอบคุณนะครับ อีกช่องทางหนึ่งคือ Line กลุ่มนะครับ Line กลุ่มเนี่ย มีความพิเศษนะครับ คือเราเข้าไปฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เข้าไปพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็วางแผนด้วยกันว่า Dogecoin เนี่ยจะไปในทิศทางไหน จะไปในแนวไหนนะครับ หรือว่า เหรียญตัวอื่นๆของคริปโตเคอเรนซีก็ได้นะครับ จะไปในทางไหน ไปแนวไหนนะครับ นั้นเราก็ต้องไปตามนั้นนะครับ เราก็เข้าไปได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจที่เดียวนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า Dogecoin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ และ พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Copycat.